ครับ อันนี้ลูกค้าส่งเครื่องมาขายนะครับ ส่งมาผมไม่แน่ใจว่าจังหวัดอะไรนะ อ๋อ ราชบุรีนะครับ ส่งมาจากราชบุรีนะครับ ใส่กล่องใหญ่มาเลยนะครับ ของแฟลชนะครับ ก็เช็คเลยครับ แกะดูเลย ถ้าท่านไหนอยากขายก็ส่งมาได้เลยนะครับ รับซื้อทุกจังหวัดนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูเครื่องกันเลยนะครับ อันนี้เหมือนใส่มาสองกล่องเลยนะครับ ครับ มาดูเลยครับ มาดูเครื่องกันเลยนะครับ ท่านไหนอยากขายก็ส่งมาได้เลยนะครับ ครับ มาดูเครื่องครับ มาแกะฟิล์มเลยครับ ว่ามีรอยแตกที่ตัวเครื่องหรือเปล่านะฮะ เช็คเลย นี่มีรหัสหน้าจอนะครับ โอเคครับ